What is ENA? Ethena คือเหรียญอะไร Ethena คือโปรโตคอลเงินดอลลาร์สังเคราะห์หรือ Synthetic Dollar Protocol ที่เป็นเหรียญ Stablecoin U S D E บนเครือข่าย Ethereum ที่มุ่งสร้างทางเลือกการเงินแบบคริปโต โดยไม่พึ่งโครงสร้างจากธนาคารแบบดั้งเดิม โดยโทเค็น ENA เป็น Governance Token ที่ให้สิทธิ์ในการกำหนดทิศทางของโปรโตคอล ซึ่งตัวโปรเจกต์มีการนำเสนอพันธบัตรอินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นเครื่องมือการออมเงิน อ้างอิงมูลค่าสกุลเงินดอลลาร์ ผู้ถือ ENA สามารถลงคะแนนเพื่อมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในโปรโตคอลได้ เช่น การปรับอัตราผลตอบแทน การบริหารจัดการเงินสำรองและอื่น ๆ โดยเหรียญ U S D E มีมูลค่าคงที่ด้วยกลไก Delta Hedging ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงเมื่อราคา E T H ที่ถูกล็อกไว้มีการเปลี่ยนแปลง ENA เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยงราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub dot com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้